มาดูท่อน intro เพลงตายทั้งเป็นเวอร์ชันThe Voice ฮะที่คุณเต๋าร้อง cover ไว้ ตอน intro เป็นคอร์ดC on D ฮะนี่จับแต่ผมจับช่องที่5เงี้ยใช้นิ้วเดียวจับนะครับ แต่มือขวาผมจะใช้ในการเกี่ยวเอา มีสาย5สาย4สาย3สาย2เป็นนี้ ก็ตรงนี้เป็นโครงสร้างของคอร์ด C ฮะตรงนี้ C แล้วก็แต่เบสเป็นตัว D ตรงนี้ จะจับนี้ก็ได้เพื่อนจะจับนี้ก็ได้ ไล่ตั้งแต่ช่องที่5มาจนถึงช่อง12ครับไปทีละช่อง chromatic ไป เพราะเพลงนี้อยู่ในคีย์ F เสียเงินทองตาย อยู่ประมาณนี้ นะครับได้แล้วนะครับเนี่ย ง่ายๆเนี่ย นิ้วเดียวก็ได้เนี่ย หรือไม่ถนัดเกี่ยวแล้วก็ใช้ดีดก็ได้ครับ ในทางลง downstroke แต่ใส่5ลงมา 7 8 9 10 11 2ส่วนท่อน intro เอ้ยไม่ใช่ฮะท่อนฮุก ท่อนฮุกจะเป็นคอร์ดB flat major 7 ตายทั้งเป็น แล้วก็มา G minor 7 ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทน A minor 7 คอร์ดต่อไปก็จะเป็นตรงนี้จะเป็น D ตรงนี้เป็นD7 นะ flat 5ก็ตรงนี้ที่ก็จะทาบตรงนี้ ทาบตรงที่4ตรงนี้ นี่7ก่อนนิ้วกลางก็สาย5ช่องที่5นิ้วชี้สาย4ช่องที่4แล้วก็มานิ้วนางสาย3ช่องที่5นี่เป็น7ใช่ไหมนะ แล้วก็มาเป็นสาย2ช่องที่4เราก็ใช้ชี้ทาบ นะ มาก็ต่อไปก็G minor 7 G minor 7ก็เหมือนกันแหละยกนิ้วก้อยออก นอนมาที่ตรงนี้ก็จะเป็นB flat on C ใช้นิ้วเดียวจับช่องที่3ตายทั้ง B flat A G A minor 7 G minor 7ประมาณเนี้ย จะทิ้งกันไปฉัน ต้องจะก่อ ต่อไป ครับ คอร์ดที่ปกติก็มีนี่มีคอร์ด D7 7 flat 5แล้วก็มาตรงนี้ B flat on C มันเป็น B flat ก็มีตัว slash ตัว C เป็นคอร์ด on นะ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีหลายๆคนถามผมมาเป็นเวอร์ชั่นของคุณพิมรี่พายพิมรี่พายอยู่ในคีย์ A major ฮะ คีย์ผู้หญิงอยู่ในคีย์ A ท่อนฮุกก็จะกลายเป็น D major จะทิ้งกันไปอย่างนี้แล้วแต่เพื่อนจะชอบตัวไหนก็ได้จับ แบบเป็น D major 7ผมจะยกตัวอย่างเอาเป็นบล็อกคอร์ดข้างนอกจะง่ายๆกว่า ทิ้งกันไป D major 7 ใช่ ก็จะต่อไปก็จะเป็นคอร์ดE on D ถ้าไม่จับอย่างนี้ก็คือสาย 4 ก็จะเป็นเบสจะเป็นตัว D จับคอร์ด D เนี่ยนะ ต่อไปก็ E on D ตัวนี้ก็เป็นคอร์ด E อย่างนี้แต่เบสเป็นตัว D สาย 4 หรืออาจจะจับสาย 5 ช่องที่ 5 ก็ได้เพราะว่า sound มันเบสมันจะคุมกว่า ก็ต่อไปก็เป็น C sharp minor 7 ต่อไปก็จะเป็น F sharp 7 sus 4 แล้วก็มา F sharp 7 B minor 7 คอร์ดที่ผิดปกติไปก็จะเป็น E7 นะ ฟอร์มคล้ายๆกันเหมือนกับเวอร์ชันของ The Voice ตรงนี้ชี้ก็จะทาบมันใช้ทาบมันใส่2ช่องที่6 E7 flat 5แล้วมาลง D minor 7 จะทิ้งกันไป ฉันนั้นตายเสียก่อน จะทิ้ง เธอ อันนี้เวอร์ชันของคนวิภัยก็จะเป็นอยู่ คอร์ดอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมว่าช่วงนี้ก็เพื่อนๆสมาชิกก็คงจะได้ทำงานกันเป็นบางจังหวัด บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าสถานที่ใหญ่ๆพวกผับ กับพวกเทคพวกสถานที่ที่มัน ไม่ได้ใหญ่ๆอยู่ในกลางที่แจ้งอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ทำงาน ส่วนมากก็จะเป็นพวกตามร้านเหล้าชิวๆอยู่ใน ทั่วไปข้างนอกที่ว่าเล่นดนตรีไม่เกิน6ชิ้นก็จะได้ทำงานก่อน ก็เลย ขอให้เสียงเท่าทำคลิป พวกทางคอร์ดพวกนี้ให้หน่อยเพราะแบบบางเพลงเพราะเพลงนี้รู้สึกว่าเห็นจะเล่นกัน หลายที่เหมือนกันค่อนข้าง ที่จะเล่นเยอะก็เลย ให้ผมแนะนำทางคอร์ดให้ ก็เลยมาแนะนำ ก็เป็นเวอร์ชั่นของ The Voice กับที่ผมบอกไปก็เป็นของ คุณพิมรี่พาย ก็คงจะเป็นแนวทาง ได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ